เป็นหยัง
เด้อพี่น้องแต่มาหุงเด้อ
กินตำบักหุ่งเอาเป็นหยังก็มื้อนี้คือเป็นแต่ศูนย์แต่มื้อนี้อะ
คุณจ้ะ เอ้า
ถามเนี่ยอะ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนนะก็มีหลายๆช่องเนาะเพราะว่าช่องนนทิยาแน่ช่องพอเฮงแน่หลายๆช่องบางคนก็ว่าแม่น้องณดาป่วยจริง บางคนน่ะว่าป่วยบ่จริงสร้างภาพบ่อ่ะถามตัวเป็นๆคลิปนี้คลิปนี้มีคำตอบเว้ามามันก็น่ะสร้างภาพอีหลีบ่มื้อนั้นนอนน่ะ
โอ้ยพี่น้อง
มื้อนั้นนอนสัมภาษณ์กันมื้อนั้น
เมื่อละนอน ตื่นมามันเวียนหัว แบบคือเฮาว่าไงวะมันกับผลกระทบเฮาพักผ่อนบ่เพียงพอเฮานอนบ่หลับ
จ้า
ว่าเป็นไปบ่ได้บ่เป็นบ่ได้เป็นไปบ่ได้ดอกว่าสิบ่ให้ค่อยคิดเรื่องของข่อยเลยแม่นบ่ ข่อยก็ต้องคิด
แม่น
พอคิดแล้วมันมันเวียนหัวแม่นไผสิอยากเป็นเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มันลุกมาแล้วบ้านมันหมุนติ้วติ้วมันจะขี่อยากห้างจังซี่ มันมันก็นอนคำว่าเอิมบัดนี้เขาเจ้าว่าเป็นหยังคือนอนคำบ่สบายคือคือบ่ต้องอัดคลิปไปจังซี่นะ
จ้า
กับพี่น้องก็ต้องเข้าใจเด้อจ้ะ เขาเห็น YouTube นี่ คือของช่องแม่น้องก็ได้เนี่ยหาก็เปิดเนาะช่องข่อยนี่
แม่น
คำเฮาบ่ลงมือหนึ่งซองมือนี่ ข่อยก็ย่านเขาเจ้าปิดช่องคอย
ปิดบ่ได้ปิดช่อง แต่ว่าปิดกั้นการมองเห็น
อืม ปิดกั้นการมองเห็นคือสิแบบเวลาค่อยข่อยลงอีหยังพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิบ่เห็นหยังเลยของข่อยเลย
แม่น
มันจำเป็นต้องเฮ็ด
ก็ต้องลงแม่นบ่
แม่น
ยากปานใดก็ต้องถ่ายคลิป
ยามวันนั้นก็ต้องถ่ายยางค้าเป๊พี่น้องบ่อยากถ่ายเบื้องหลังให้การไปนี่
แม่น
บางคนสิว่าคำคำเฮาถ่ายเจ้าของได้บันถ่ายการเดินการเหินของแม่น้องได้นี่ก็สิว่าสร้างภาพอีกแม่นบ่ลูกพี่
แม่นมันมองได้หลายมุม
ก็สิว่าอุ้ยขาเป๊ปะนี่ยังไปสามขายังไปจังซี่
แม่น
มาเบิ่งโลกว่าคำเหมือนแก้วเห็นบ่แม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 ่น้องได้ไปของใดนั่นใส่แต่สามขานี่พี่น้องนี่สามขานี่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 คือไปใส่กับไปมานำตลอดนี่ บางคนว่าอุ้ย
เฮาบ่ได้เว้าตรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ได้สร้างภาพบ่ได้เรียกร้องความสงสารมันเป็นของมันจริงๆ
อืม
แล้วมื้ออื่นมันบ่สิไปหาหมอ
แม่นแต่บืนสิไปหาหมอหมอนัด แล้วมาชิว่าถึงหาหมอบืนเนาะ หมอว่าไปฟังผลบืน
จ้า
ถ้าพูดด้วยพี่น้องว่าว่าได้ตรงนี้เลย ถ้าไปแล้วผลผลตรวจออก ว่าเป็นมะเร็ง แม่น้องได้ก็สิบ่พา
จ้า
บอกให้เข้าใจกันตรงนี้เลย
มันใช้เงินหลาย
พอมันใส่เงินหลาย มันใส่ประมาณเจ็ดแปดแสนอ่ะตีไปเลยล้านหนึ่งเพราะว่าหมอบอกว่า กว่าสิคันเขาขบวนการของการผ่ามันต้องตรวจนั่นตรวจนี่
ใช้เงินหลาย
คือใช้เงินประมาณแสนหนึ่งแค่ตรวจร่างกายสื่อก็เป็นแสนแล้ว เป็นยังมันยังคือแพง
จ้า
เพราะแม่น้องดาเป็นคนลาว เขาบ่มีประกันสังคมคือเขาว่ายังไงเขาเป็นคนบ่เป็นคนประเทศเพิ่น
จ้า
เขาต้องเสียเงินเต็มๆและบัดนี้สองถ้าผลออกมาเป็นอื่นถ้ามีมันมีผลบวกกับผลลบเนาะอันนี้แม่น้องดาพูดถึงผลลบก่อนอะ ค่ะเพิ่นบอกว่าเป็นมะเร็งเด้อ แม่นว่าสิบ่พาพอยังพอค่าใช้จ่ายมันสูง สูงเกินเอื้อมเฮาที่เฮาที่จ่ายได้
แม่น
ลำพังแม่ว่ายังไงวะ ลำพังเจ้าของหรือเงินที่เก็บเก็บมาก็มันก็บ่ฮอดปานนั้น บ่มีเลยพี่น้องบอกตรงเลย
แม่น
แต่ถ้าหมอบอกว่า เออ คุณไม่ได้เป็นมะเร็งนะ คุณเป็น อักเสบติดเชื้อนู่นนี่ให้ผ่าสิยอมผ่าพอยังเพราะว่ามันสิบ่สูง คือได้บอกกับหมอแล้ว
พ่อพ่อสิจ่ายได้
เขาพอจิตใจได้อย่างน้อยๆก็สิไปจ้ำหน้ายาเอามาเพิ่มกับเงิน เอฟ ซี ไว้งานว่าตรงเลยพี่น้อง
คือมื้ออื่นวันพฤหัสนี่จะรู้ผลแม่นบ่
เขา แมนแมนว่าเพิ่นหาสิรู้ผลมื้ออื่นเนี่ย
เพิ่นให้เอาเสื้อผ้าไปนำแม่นบ่
แมนเพิ่นแต่ว่าหมอบอกให้เอาเสื้อผ้าไปพร้อมภายในมื้ออื่นเนี่ยให้เอาไปเอาไปฟังผลทาไปแล้ว มันอาจบ่เป็นมะเร็ง คือว่ายังไงทั้งมะเร็งทั้งบ่แม่นมะเร็งสองอย่างนี่คือได้ผ่าตัดคือกันเลย คือเจ้าสิเป็นบ่เป็นเจ้าก็ได้ผ่าตัด
อืม แต่ว่าถ้าเป็นมะเร็งเนี่ยใช้เงินหลาย
แมนใส่เงินหลายประมาณเจ็ดแปดแสนที่เป็นล้านหนึ่งเพิ่นว่า
ถ้า ถ้าบ่เป็นนี่สิอยู่แสนกว่า
แมนถ้าว่าเป็นนั่นนี่สิดูประมาณแสนกว่าๆเพิ่นว่าแต่ถ้าเป็นแสนกว่าๆแม่ต้องได้ก็ได้สิไปหยิบยืมเอ้ยน้อง ได้บอกตรงเลยสิ
ๆบางคนเพิ่นบ่เข้าใจเนาะเพิ่นเห็นเอ๊ะไม่สบายยังไงบางวันก็นอนให้ถ่ายคลิปบางวันก็ยังไปถ่ายคลิปกับนนทิยาอยู่
แม่น แม่นจ้ะ อืม แม่นจ้ะ
นะคะเพิ่นบ่เข้าใจว่า เพิ่นก็ยังปวดอยู่แต่ว่าเพิ่นอดไปทนไป
ปวดนี่ก็ปวดซุมื้อนี่ก็ปวดพี่น้องแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของหนูต้องไปเพราะว่าหยังถ้าหนูสิมานอนหนังหนูก็บ่มีคลิปหยังลง
ทนทนไป
หนูก็ต้องไป
ไป
กลับมาตอนเย็นมากลับมาคือมื้อน่ะไปล่าสุดไปกับไปกับลูกพี่พี่น้อง กลับมาก็เป็นไข้นอนกินยานอนตื่นเช้ามาเวียนหัวเมื่อวานบ่ได้ไปไสเลยพี่น้องเพราะเขามีคลิปเนาะเมื่อวานเขามีเฮาเฮาตุนคลิปไว้
นะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นคนอื่นนนทิยาบอกเว้าผ่านคลิปนี้เลยถ้าเป็นคนอื่นความอดทนบ่พอไปบ่ได้นะคะอาจจะล้มหมอนนอนเสียบ่ไปแต่ว่าแม่น้องระดาเพิ่นเป็นคนเข้มแข็งนะคะตัวน้อยๆเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะเป็นคนที่เข้มแข็งบางครั้งบางครั้งนะคะบางครั้งเพิ่น
อืม
ถึงกับแบบแม่นฮ้องไห้เพิ่นก็ไห้แป๊บเดียวก็หยุดนะคะแต่ว่าบางคนนี่อาจจะรับตรงนี้บ่ได้นะคะเขาบอกว่าเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็ไปเพราะว่าไปในหน้าที่การงาน
อืม แม่น
บางคนอาจจะไม่รู้ป่วยจริงหรือเปล่ายังไปถ่ายคลิปยังไปนู่นนี่นั่น
อืมเรียกร้องความสงสารเออป่วยยังไงยังยังไปถ่ายคลิปได้โน่นนี่บ่อยากถ่ายเรื่องเบื้องเบื้องหลังให้เบิ่งพี่น้องถ้าเบื้องเขาเขาถ่ายเบื้องหลังก็สิว่า
ใช่ เข้ามาถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งเนาะ สร้างภาพอีก
โอ๊ยสร้างภาพนั่นนี่คือบ่อยากเฮาก็บ่อยากเห็นความลำบากของเฮาเอาตรงเลยพี่น้องก็บ่อยากเห็นบ่อยากเห็นความลำบาก
แม่น มันมันมองได้หลายมุมเนาะ
แม่นจ้ะ ถามไปเอาตรงๆเลยพี่น้องอย่างนี่ที่เจ้าเคยเห็นผีกองก่อยหรือแบบสูจักผีกองก่อยอยู่เนาะที่มันเดินขาเดียวจังซั่นแหละพี่น้องมันใส่แต่ขาเดียวก็เหมือนขาเอาตรงๆเลยตอนนี้
แม่น ผู้ผู้บ่รู้ว่าย่ามาเทียมร่างเนาะเพราะว่า
แมนตอนตอนนี้ขานี่ขาข้างซ้ายนี่ใหญ่ใหญ่กว่าข้างขวานี่
ข้างข้างที่มันเป็นมันจะรีบแล้วเนาะ
แมนมันสิรีบแล้วก็เฮาก็บ่อยากใส่ขาข้างซ้ายหลายพี่น้อง
ความเป็นจริงก็ไปตั้งแต่อาทิตย์นี้เนาะวันนี้เพิ่นมาเลื่อนเนาะเป็นที่หมอเลื่อน
แมนแมน แมนแมนเป็นเป็นมันเป็นที่หมอเลื่อนได้บ่แมนว่าเจ้าของสิไปเลื่อนหมอเด้พี่น้องหมอเพิ่นเลื่อนเฮา
แม่น แม่น
แล้วเฮาสิไปเถียงหมอจะได้หมอเรียนมาจ้า เฮาสิไปเถียงหมอว่าหมอต้องพาข่อยได้นี่นี่เฮาไปเถียงหมอบ่ได้หมอเพิ่นเรียนมาเฮาก็ต้องเพิ่นบอกจังไดหนูก็ต้องทำตามเพิ่น
แม่น แม่น
เพิ่นก็เลยบอกว่ามันมันจ้า เพิ่นเลยบอกว่ามันเป็นความผิดพลาดของเพิ่นคือว่าเพิ่นก็อยากซอยคอย อยากซอยคนไข้เพิ่นเพิ่นว่าจังซี่
แม่น อยากตรวจให้ดีๆก็
อยากตรวจให้ดีๆเพิ่นว่าบ่แม่นว่าสิจะเฮ็ดใจร้อนแล้วมันเสียมันมันเสียทีหลัง เพราะว่าประวัติคือยังไงบ่แม่นประวัติเขาเรียก
จ้า
อีหยังมันก็เคยมีมาแล้วนะเพิ่นก็ว่าเคยผ่าเคยผิดพลาดมาแล้วคือบ่แม่นเพิ่นได้ว่าสมมุติว่าเพิ่นอาจสิมองแบบเคสอื่นๆไหมพี่น้อง
เคยผิดพลาดมาแล้ว เคสอื่น
เพิ่นก็บ่อยากผิดพลาดเพิ่นว่าอยากให้มันละเอียดเพราะว่า
ตรวจให้มั่นใจ
จังไดเจ้าก็เป็นคนลาวอยู่แล้วเฮารอเฮาเฮาเฮาเจ็บมาแล้วตั้งนานเนี่ยเฮาสิรอจักอาทิตย์สิบ่ได้บ่ เพิ่นเลยว่าอดทนแหน่ได้จักจักหน่อยได้บ่ว่าภายในอาทิตย์นี้สิให้มันรู้ผล ข้อยก็เลยบอกกับคุณหมอว่าคุณหมอ ถ้ารู้ผลแล้ว ถ้าว่าเป็นมะเร็งข้อยก็สิหยุดคือกันก็สิบ่หยุดบ่แม่นว่าสิหยุดคือบ่แม่นหยุดอันนี้ได้หยุดอาจจะการกินยากินหยังก็สิกินปกติ แต่การผ่าตัดนี่แม่น้องได้สิบ่ผ่า เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูง เพิ่นก็ว่าเออเดี๋ยวเฮาอย่าเพิ่งไปมองแบบนั้นเพิ่นว่าให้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 มาเบิ่งผลตรวจวันพฤหัสก่อน
คือพรุ่งนี้เนาะ
ว่ามันสิเป็นแม่นว่ามันสิเป็นจังใดนะพี่น้องมีแต่คนว่าโอ้ยสร้างภาพสร้างภาพพี่น้องเอ้ยสาธุบ่มีผู้ใดอยากเป็นโรคเป็นภัยดอกบ่ยังอยากบ่อยากหายยังมาใส่เจ้าของดอก
แม่น
พอเป็นไปได้อยากอยากโยนไปให้ผู้ใดเว้าอยากโยนไปให้ผู้นั้นเอาบ่แม่นเว้าอีหลีเด้อพี่น้องเว้าความเป็นจริงเลยผู้ใดเว้าก็อยากเอาไปเลยความเจ็บปวดเนี่ย
จ้า
คือบ่อยากพบบ่อยากเพาะ
เพราะว่านนทิยาอยู่ตรงนี้เข้าใจนะอายุปูนนี่แล้วนะคะบ่สร้างให้คนมาสร้างภาพนะคะมีแต่เรื่องจริงๆเฮาบ่ถ่ายเบื้องหลังให้เบิ่งการย่างของเพิ่นซื่อๆ
อืม อืม
แต่ว่าสาเหตุที่ยังทน ไปถ่ายคลิปนำกันนี่ ไปเพราะว่ามันเป็นหน้าที่การงานการเฮ็ดช่อง
อืม
YouTube นี่ถ้าเกิดเฮาบ่ลงทุกมื้อเขาเจ้าจะปิดกั้นการมองเห็นนะคะเพราะว่าคำว่าปิดกั้นนี่บ่แม่นว่าปิดช่องนะคะปิดกั้นการมองเห็นหมายถึงว่าเฮาลงคลิปหยังไปก็บ่บ่มีคนเห็นเพราะว่าเพิ่นปิด
แม่น ห้ามบ่ลง ปิดกั้นจังซี่ อืมบ่ยังไงว่าบ่ยังไงว่าจากคนมาเบิ่งเฮาเป็นพันสองพันมันก็สิเหลือสองร้อยสามร้อยนะพี่น้อง
แม่นเฮาเคยลงมื้อละสามคลิปสี่คลิปก็บ่ลงจักคลิปเลยนี่ก็ยากนะคะ
แม่นจ้ะบัดนี้ก็เว้า
ถ้าลง เฮ็ดตรงนี้มันหยุดบ่ได้เว้าตรงๆหยุดบ่ได้นะคะ
มันไผก็ไปเฮ็ดแทนเฮาบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ
แม่น
บัดนี้เขาพูดถึงว่าไปนอนโรงพยาบาลบางคนว่าถ้าไปนอนโรงพยาบาลแล้วไผสิถ่ายคลิปให้เจ้าก็เว้าเด้อพี่น้องก็ไป ก็สิถ่ายตามภาษาเจ้าของแบบก็สิบ่ได้อาจสิบ่มีตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อแบบเฮาอยู่ในโรงพยาบาลเนาะก็สิ่ถ่ายว่าเออมื้อนี้ดีข่อยดีขึ้นเด้ออาการนั่นนี่ก็สิสิอัปเดตให้เบิ่งว่าถ้าได้ผ่าเด้อพี่น้องนี่ถ้ากรณีได้ได้ผ่าตัด
แม แม่น ก็ขอร้องเอฟ
อืม
ซี เบิ่งคลิปให้แน่เนาะ
แม่นจ้ะก็ก็เขาลอง
ถ้าแม่น้องระดาไปอยู่โรงพยาบาลเนาะ
คือลงคลิปเนี่ยก็ให้เบิ่งให้เด้อจ้ะแบบบางบางทีมันสิอาจบ่ได้เป็นคลิปเป็นเลขเป็นหยังบ่แม่นสิ
แม่น
จ้ะเพราะว่าตอนนั้นการหันเดินเฮินเฮาก็ถ้าผ่าแล้วเนาะเฮาก็ยังบ่มีเวลาได้
อาจสิ เว้าเรื่อง
ได้ไปแม่จ้ะนั่นนี่
เกี่ยวกับอาการน่ะเนาะเพราะว่า
แม่นแม่นบางคนบอกคือบ่ให้พ่อบ้านไปถ่ายสิเพิ่นก็มีเวียกมีงานเพิ่นเฮ็ดเป็นพี่น้อง
แม่น
เพิ่นก็มันก็ยากเนาะลูกก็ยังน้อยเพิ่น
เลี้ยงลูก
เพิ่นก็ต้องไปส่งคุมื้อนี้แม่น้องดาบ่ได้จัดการลูกมีแต่เพิ่นกับป้าเป็นคนดูแลลูกให้
แยกแยกหน้าที่การงานแต่ว่าเรื่องคลิปนี่เพิ่นบ่ยุ่งนำเลย
แม่นจ้ะ อืมแม่นก็มีแต่เจ้าของนี่ต้องไปเองคือนี่แล้วแล้วถ่ายคลิปแล้วแม่น้องดาก็ต้องไปหาคลิปเด้อพี่น้องนี่ก็ได้
จะ แม่น
ก็ต้องต้นเวทีไปเลยนี่ก็ได้
แม่นผู้ลางคนบ่เข้าใจคิดว่าสร้างภาพ
อืม โอ้ยมาเป็นเอาเองโลดเด้อ
นนทิยายืนยันตรงนี้บ่แม่นเรื่องสร้างภาพเป็นเรื่องจริงๆมื้อนั้นสาเหตุที่นอนเว้านั่นเพราะว่าเพิ่นลุกบ่ไหวนะคะลุกแล้วก็บ้านหมุนเฮาก็เลยให้นอนเว้านะคะ
แม่นวิน
เวียนหัว
พอเขาลุกมาบ่แม่นอยากลุกกับพี่น้องอยากลุกอยู่มานั่งสิเว้าจังซี่มันแบบบ้านมุนที่มันตีขึ้นมา
แม่น
พอตีขึ้นมาแล้วมันอยากอ้วกคือมันสิวูบเลยอ่ะ
เออ
เฮาก็บ่อยากเป็นนักเนาะเฮาก็เลยนอน
จ้า
นอนบอกกับบ่เสียหายหรอกนะก็เลยว่าเฮาก็บ่ได้คิดนะตอนนั้นก็บ่ได้คิดว่าเจ้าของสร้างภาพอีหยังนะ
นะคะ F
ก็มันเป็นแหม
เอฟ ซี บางคนก็ว่าสร้างภาพเรียกร้องความสนใจ
เออ
กับกับมันก็มีอยู่ล่ะค่ะร้อยหนึ่งมันก็มีอยู่หลายท่านหลายคนแต่ว่ามันก็มองได้หลายมุมเนาะ
อืม แม่นแม่นฮะ มาเฮาก็ แม่นแม่นแต่เฮาก็บ่อยากบ่อยากเอามาใส่ใจดอกหลายๆอย่างแต่ว่าอยากเว้าให้ฉะฉานอยากเว้าให้อยากเว้าให้เข้าใจบางคนก็ว่า
อยากเว้าให้เข้าใจ
คือเฮาเฮาไปห้ามความคิดคนบ่ได้ดอกพี่น้อง คนเฮาลูกหลายพ่อหลายแม่เนาะมาอยู่รวมกัน
แม่น อย่างกรณีเลขเนาะ
อ่าแม่นแม่นจ้ะ
เราก็อยากให้เข้าทุกงวดแต่ว่ามันบ่เข้าก็จักสิว่า
แม่น กรณีเลขคือบ่เข้างวดที่แล้วเห็นบ่บางคนว่าโอ้ยเลขบ่เข้าจังซั่นจังซี่เอ้าก็หนูก็เว้าตามเพิ่นเว้ามาแต่ให้หนูเฮ็ดจังไดหนูก็เว้าตามเพิ่นเว้าบอกตามเพิ่นบอก
แม่น แม่น
ถ้าว่าอยากให้เข้าบ่หนูโคตรอยากให้เข้าเลยเลขค่ะเวลาเอฟ
แม่น
ซี ถูกหนูก็ได้บ่แม่นหนูหนูบ่ได้แม่นบ่
แม่น แม่น
เออไผสิบ่อยากให้เข้าพอเป็นไปได้หนูก็จะไปล่วงเองบ่ล่ะพี่น้องล่วงเองจับเองว่าข่อยให้เลขตัวใด เอฟ ซี ข่อยก็สิจับตัวนั้นออกมาเลย
แม่น
ในใจในคำเฮ็ดได้แต่ว่าพี่น้องมันก็เว้าเนาะมันก็ได้แต่เว้าเฮาก็ได้
มันเฮ็ดบ่ได้เนาะได้แต่เว้า
อ่า
บางคนก็มีคนเข้าใจกับบ่เข้าใจนะคะ
อืม แม่น
คิดว่าคลิปนี้น่ะน่าจะให้ความกระจ่างกับ
อืม
เอฟ ซี ที่เพิ่นคิดว่าแม่น้องระดาสร้างภาพนะคะนนทิยาก็อ่านอ่านที่เพิ่นไลน์มา เอฟ ซี ไลน์มาก็ฟังแล้วก็บ่สบายใจนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าเฮาอยู่ตรงนี้ไปทำงานนำกันไปถ่ายคลิปนำกันหรือรู้ว่าแม่ระดาเราเราทรมานแต่ว่าเราก็ไป
อืม
เพราะว่าบ่อยากให้ปิดกั้นการมองเห็น เพราะว่าอยากให้ลงทุกมื้อทุกมื้อไปนะคะก็ไปนำกัน แต่ว่ามื้ออื่นนี่ไปโรงพยาบาลแน่นอน
มื้ออื่นสิได้ไปโรงพยาบาลแต่เช้า
นะคะ ขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะ ที่เสียสละมานั่งอธิบายให้ความกระจ่างกับ
จ้า
เอฟ ซี ให้เข้าใจ
ศูนย์หมดแล้วมันวุ่นๆเขาว่ามันศูนย์เลยคือเลยได้คนเนี่ยมันเป็นยังดิ
มันมีศูนย์จริงวะเนี่ย
อืมศูนย์แต่ว่าเนี่ยมันมีศูนย์เด้อพี่น้อง
ศูนย์ยังล่ะ
อืม
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าศูนย์ห้าไปโลด
อืมศูนย์หาเยี่ยมด้วยแล้วกันศูนย์
อืม ก็แบบ
โหน่ะ
หา
อืม เอฟ ซี ก็หนาศูนย์ห้าศูนย์ห้า
อ๋อคลิปนี้ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
อืมอืม
ศูนย์หาทีเลยสบาย
อืม